นี่แหละเดี๋ยวจะยิ่งหอมเลยครับ
สะระแหน่แล้วก็
ต้นหอม
ต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะเพื่อนๆ
อืม
แล้วก็ที่จะขาดไม่ได้ก็คือถั่วลิสงค่ะ ลาบใส่ถั่วลิสงหน่อย
นี่แหละพี่โดจะชอบทานตรงนี้
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เป็นวันหยุดสุดสุดสัปดาห์นะครูตั๊กอยากจะทานลาบวุ้นเส้นนะคะก็คือมีวุ้นเส้นอยู่แล้วก็หมูสับก็มีอยู่แล้วก็มีเครื่องเคียงที่เราลาบหมูเมื่อวานนี้ค่ะมันเหลือก็เลยจะมาลาบวุ้นเส้นนะคะหมูสับก็มี ที่จะอร่อยก็คือนี่โรยหน้านะคะใหม่ๆนะคะถั่วลิสงคั่วนะคะใหม่ๆเลยนะคะที่ตลาดโพสองต้นนะคะพริกป่นเราก็คั่วเองข้าวคั่วแล้วก็จัดการของเราเองนะคะพริกเราก็ทอดเองนะคะเครื่องปรุงนะคะ พริกแดงจินดาเราทอดของเราเองนะคะลาบ วุ้นเส้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าขั้นตอนในการทำเป็นยังไงบ้างนะคะ อ่าวุ้นเส้นคุณตั๊กก็ซื้อมาถุงหนึ่งเลย แล้วก็ตัดวุ้นเส้นแล้วก็ ล้างวุ้นเส้นให้สะอาดนะคะแล้วคุณตั๊กก็จะมาลวกวุ้นเส้นนะคะ พี่โดก็น่าจะทานได้วุ้นเส้นโดชอบ เราลวกวุ้นเส้นก่อนนะคะ วุ้นเส้นอันนี้มันสุกเร็วนะคะเนี่ยน้ำร้อนๆแล้วลวกเลย สุกเร็วมากเลย สุกเรียบร้อย เสร็จแล้วคุณตั๊กก็จะเอาเส้นขึ้นนะคะ อืมโอเคค่ะ เสร็จแล้วครูตั๊กก็จะรวนหมูนะคะ หมูสับนะคะ เครื่องปรุงก็จะไม่มีอะไรมากหรอกค่ะเพื่อนๆมีหอมแดงนะคะ พริกป่นแล้วก็ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาแค่นี้นะคะ ครูตั๊กจะคั่วหมูก่อน พริกป่นเผ็ดมากเมื่อคืนนี้ อ่าน้ำครูตั๊กก็เดือดนิดหน่อยนะคะครูตั๊กก็จะหมูลงนะคะ คั่วหมูก่อน อ่า รวนหมู ใส่นิด หมูก็ต้องสุกเรียบร้อยค่ะ สุกนิดนึง อ่าแล้วก็ปิดเลยค่ะหมูเราสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่าให้คนให้หมูเย็น อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องลาบกันนะคะ วุ้นเส้นคุณตั๊กก็นี่ค่ะลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เย็นเรียบร้อยแล้วก็ใส่เลยค่ะ ไม่เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่าคุณตั๊กก็จะใส่นี่ค่ะข้าวคั่วนะคะ อืม พริกป่นค่ะ พริกป่นใส่ประมาณช้อนครึ่งนะคะ ตามด้วย มะนาวค่ะ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะ ไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่น้อยนะคะ ใส่เนี่ยหอมแดงนะคะ ตามด้วยเนี่ยค่ะ เอาหมูสับลง ลาบวุ้นเส้นนะคะ อืม เราก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลาสองช้อนนะคะ ตามด้วย น้ำตาล หายขึ้น เราก็จะคนนะคะ น่าทานมาก เส้นได้เยอะมากเลย
หอมครับ บีบมะนาวเลยก็หอม หอมข้าวคั่วขึ้นมาเลย อืม
คุณตั๊กขอชิมก่อนนะให้โรยผัก รสชาติจะเป็นยังไง น่าจะอร่อย ลาบวุ้นเส้นนะคะ อืม อร่อยมาก เผ็ดกำลังดีแล้ว
กลิ่นมากลิ่นมา หอมมะนาวหอมข้าวคั่ว แต่พริกนี่
สะดุดเลย
เผ็ดนะคราวที่แล้วเพราะพริกนี่คั่วเองนะไม่มีส่วนผสมอะไรเลย พริก ล้วนๆ
มะนาวอีกนิดนึง
ดีมากชอบเปรี้ยว แอบซื้อมาเยอะเดี๋ยวไม่เปรี้ยวเดี๋ยวแอบบีบอีก
อืม
เพราะว่าวุ้นเส้นมันจะดูดเอา รสชาติ ไม่แห้งเลยเพราะว่าวุ้นเส้นมันดูดไปใช่ไหม
อืม อืมพอแล้วเรียบร้อยแล้วจะใส่
นี่แหละเดี๋ยวจะยิ่งหอมเลยครับ
สะระแหน่แล้วก็
ต้นหอม
ต้นหอมผักชีฝรั่งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ที่จะขาดไม่ได้ก็คือถั่วลิสงค่ะ
อืม
ลาบใส่ถั่วลิสงหน่อย
นี่แหละพี่โดจะชอบทานตรงนี้แหละ ถั่วลิสงนี่ซื้อเขาคั่วนะฮะเขาอันนี้ไม่มีเกลือนะ ไม่ได้โรยเกลือถั่วลิสง
อืม ลาบวุ้นเส้น
คั่วขึ้นมาแล้วก็
อืมเสียดาย
มันจะไม่เค็มเกลือนะฮะ
นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวตักใส่จานนะคะ
อืม
ลาบวุ้นเส้นนะคะ
วุ้นเส้นกำลังอุ่นๆนี่ใส่ผักลงไปมันจะหอมขึ้นนะ
อ่าคุณตาก็จะโรยด้วยนี่นะคะ พริกขั่วนี่ค่ะหอม ลาบวุ้นเส้นนะเพื่อนๆอร่อยมากเลย ขอเนี่ยค่ะ ขอเหน็บวุ้นเส้นนะ จัดใส่จานมีใบชะพูด้วยนะกินกับลาบ
ยังอุ่นๆอยู่เลยนะควันโกโก้เลย หอมๆ อัน อันนี้พี่โดโด้จะทานได้นะฮะ เพราะว่า คราวที่แล้วลาบเฉยๆเขา ไม่ทาน อันนี้มีวุ้นเส้นมีถั่วลิสงเนี่ย แต่กินอะไรไปบ้างแล้วนะ อาจจะอิ่ม
อ่า
อ๋อ วุ้นเส้นมาเต็มนะ ตอนนี้เครื่องตาม
ถั่ว
อืม ถั่วเสริมได้
พริกขั่วแดง
พริกคั่ว อื้อหือ
ถั่วลิสง
นี่ของโปรด
อืม เพื่อนๆลาบวุ้นเส้นคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะน่าทานไหมคะ
บอทีน
อ่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันค่ะพี่โดอ่ะเอาไหม อ่ะนี่ลาบวุ้นเส้นนะลูก
ร้อนน้ำตา
ลาบวุ้นเส้นนะครับ
ก่อนแม่มากินไข่เจียวไชโป๊ไป หลายฟองเหมือนกัน
เที่ยวเที่ยวไหน
อืม
เที่ยวไหน
เดี๋ยว
อัน อันนี้แหนมหมูครูตั๊กนะฮะ วางไว้ยัง เรียกว่าอะไร ต้องรอใช่ไหม
วันจันทร์ถึงจะทานได้
อืม
ปั๊บหนึ่ง
เอามาวางไว้อุณหภูมิห้อง
อืม
นี่ฮะผักแกล้ม
โอ้ ห่วยห่วย
อืม
น้ำน้ำ
อ่ะพี่โดอะไรลูกทานเลย เพื่อนๆมาทานลาบวุ้นเส้นด้วยกันนะฮะ
ปลาส้ม ปลาส้มจาก
อืม
ลพบุรี
นั่น แฟน
อืม
อืมขอโทษครับครับ
อร่อยมาก รสกำลังดี
น้ำตอบ
แซ่บมาก
กระดิ่งปาก
พี่โดกินเลย
กระดิ่งปามุกระดิ่งปามุเลย การประปานครหลวงเพื่อ ประชาชน
ไม่ค่อยหิวก็จะลีลาหน่อย
พูดภาษา อยุธยา ไปเที่ยวอยุธยาอ่างทอง
อร่อย อืม ก็รับเป็นชิ้นๆนี้เอา
ลองชิมสิ
ลองชิมนะอร่อยลูก
ไหนลองชิมสิ
อืมลองชิมแล้ว อืม
อิ่มจ้ะ
อร่อย
รถไอ้รถ
อิ่ม
แชมพู
มากินน้ำ อิ่มก็กินน้ำ
เพื่อนๆลองไปทำทานนะคะลาบวุ้นเส้นของครูตั๊กนะคะเอาทานเล่นๆแล้วก็ เป็นอาหารที่ลดน้ำหนักได้นะคะ ไม่ต้องทานข้าวมื้อเย็นนะคะทานวุ้นเส้นเล่นๆนะคะ
มันจังหวัดระนอง
ค่ะครูตั๊กก็ฝาก เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์เมนูครูตั๊กนะคะลาบวุ้นเส้นค่ะสวัสดีค่ะ
ป้าหนุ่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบาย
ครับไป ไปละ